วิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกระดังงา ตัดริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตร พับปลายด้านหนึ่งลงมา 10 เซนติเมตร เอาด้านที่เป็นลายพับไว้ด้านในนะคะ แล้วทำเป็นฐาน 4 ใส่เหรียญ พับริบบิ้นด้านสั้นลงมาทับเหรียญทั้ง 4 เส้น เส้นที่ 4 สอดเก็บปลายค่ะ ดึงให้กระชับเสร็จแล้วกลับด้าน สอดเก็บปลายริบบิ้นด้านสั้นทั้ง 4 เส้น โดยเราจะสอดไปตามแนวค่ะ กลับด้าน เริ่มจากริบบิ้นเส้นด้านขวา พับไปด้านหลัง ตวัดม้วนริบบิ้นไปทางด้านหลัง ให้ปลายชี้ลงด้านล่าง เสร็จแล้วสอด ริบบิ้นเส้นด้านขวา พับไปทางด้านหลัง แล้วตวัดปลายริบบิ้นไปทางด้านหลัง สอดลงตรงช่องด้านใน ทำแบบนี้ไปจนครบทั้ง 4 เส้น เริ่มลายใหม่จับริบบิ้นเส้นยาว โค้งมาด้านหน้าแล้วสอดลงตรงช่องใต้กลีบด้านบนนะคะ จับริบบิ้นเส้นยาวด้านบนโค้งมาด้านหน้าแล้วสอดลงตรงช่องใต้กลีบ ดึงให้กระชับ ทำเหมือนกันไปจนครบทั้ง 4 เส้นค่ะ เมื่อครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ใช้กรรไกรซิกแซกตัดริบบิ้นออกทั้งหมดนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ